มาแล้วค่ะ วันนี้ถุง Too Good To Go นะคะถุงนี้ 145 บาท หรือว่า 29 โครนนะคะ มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเอ่ย เป็นถุงพวกประเภทผักผลไม้นะคะ มาดูว่าได้อะไรบ้าง นี่ค่ะ เริ่มด้วยกะหล่ำปลีหัวใจค่ะ มาเลย ก็แครอทมาถุงหนึ่งนี่ค่ะแครอท1กิโลมีอะไรอีก แล้วก็มันค่ะ มันฝรั่งอีก 1กิโล มีผลไม้ด้วย ตรงนี้เป็นแพรค่ะ แพรอีก 1กิโล
Too good to go.
นี่ค่ะแพรลูกสวยๆอยู่เลย อ๋อ แล้วก็ what is this called? พริกหยวกค่ะพริกหยวกสามลูก Green bean มีถั่วแขกด้วย Apple, one pack of apple ได้มาทั้งแพ็คเลยค่ะมีแปดลูกนะคะแอปเปิลแอปเปิลก็สวยนะ เปิดยังไงเอ่ย How do you open it? มาดูกันว่าลูกสวยไหม นี่ค่ะ ลูกยังสวยๆอยู่เลย สวยๆ still look good apple แล้วก็ว้าว I still got the grapes มีองุ่นค่ะองุ่นมาดูกันว่าสภาพเป็นยังไง นี่ ไม่มีลูกเสียเลยนะคะ สวยๆเลยต่อไปอะไรเอ่ยได้มะนาวมาค่ะ มะนาวมาสามลูก มะนาวที่นี่ค่อนข้างแพงเลยนะคะ สวยๆอยู่เลย เสร็จแล้วอะไรเอ่ย มี tomato เอาละที่ไม่มีที่วางสุดท้ายกีวี
Oh my God.
This kiwi?
No, kiwi.
โอ้ได้กีวีมาด้วยค่ะ ทั้งแพ็คเลย เป็นกีวีสีเหลือง Yellow kiwi ถามว่าข้างในดีไหม เปิดดูเลยค่ะ เปิดดูสภาพ
Lime?
นี่ยังลูกสวยๆอยู่เลยนะคะเนี่ย เป็นลูกเล็ก แต่สภาพดีหมดเลยค่ะ So
Oh my God, that's a lot.
Yeah, that's a lot. All this ทั้งหมดนี้นะคะ 29 โครนหรือว่า 145 บาท 145 บาท วันนี้ถือว่าได้มาดีมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีเสียเลยไปแล้วนะคะ Too Good To Go บ๊ายบาย.